ได้ข่าวมาว่าข้อสอบ แซท นะคะ รอบนี้ที่เป็นดิจิตอลมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยอยากจะให้ครูป๊อปช่วยแชร์น้องๆด้วยอะค่ะ
ครับก็ เอส เอ ที นะครับแบ่งออกเป็น part อังกฤษและ part เลขนะครับแล้วรอบนี้ล่าสุดนะครับที่เพิ่งสอบไปเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็น Digital เอส เอ ที นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแรกเลยนะครับคือเลขเลขเนี่ยจะมีเครื่องคิดเลขมาให้ที่เป็นเครื่องคิดเลขแบบ graphic calculator เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้นะครับมันจะเป็นลักษณะที่ใช้ในคอมเลยแล้วก็ออกมาเป็นกราฟนะครับทำให้คะแนนเลขเนี่ยบางทีมันก็ง่ายขึ้นเพราะว่ามีเครื่องคิดเลข graphing เข้ามาช่วยด้วยนะครับส่วน part ของอังกฤษเนี่ยนะครับเมื่อก่อนที่เราคิดว่ายากและ passage ยาวๆเนี่ยจะตัดให้สั้นลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่า passage ที่เป็นของอังกฤษเนี่ยก็จะง่ายขึ้นด้วยสรุปแล้ว Digital เอส เอ ที รอบที่ผ่านมาเป็นรอบแรกนะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคะแนนก็จะได้ง่ายขึ้นแต่คะแนนเราสูงขึ้นเนี่ยคะแนนคนอื่นก็สูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวในการสอบเช่นกันครับ